คนที่อยู่ในใจของคุณ เขาต้องการอะไรจากคุณที่สุดในตอนนี้ ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ10ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก คิงถือดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม 7ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู อัศวินถือถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ 1เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุไฟ คนธาตุดินมาครบทั้ง4ธาตุ แล้วก็มาครบทุกอารมณ์เลยนะคะ เด็ดขาดจริงจังนะคะ คำไหนคำนั้นนะคะ ดุดัน อ่อนน้อมนะคะ อัธยาศัยดี อ่อนโยนนะคะ สวีทหวาน รักใครรักจริง จริงใจ มองโลกในแง่ดี แล้วก็สู้ไม่ถอยนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาสวยมากๆนะคะ เป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็อ่อนโยนนะคะ ในคนคนเดียวไม่ใช่คนที่ก้าวร้าว หรือว่าคนที่ดูถูกใคร หรืออาจจะเป็นคนที่แม้จะโกรธง่ายก็จริง แต่ก็หายไวนะคะ ขอแค่ง้อนะคะ คุณพร้อมที่จะให้อภัยเลยนั่นเอง เรามาดูพลังงานของคนในใจของคุณกันก่อน เขาจะเป็นใครนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณ เขาจะเป็นใครนะคะ 7ดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม The Empress พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน 8ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู The Moon พลังงานของคนราศีมีน แล้วก็ Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุน้ำมาครบทั้ง4ธาตุเหมือนกัน จิตใจดีอ่อนโยนนะคะ รักใครรักจริง อาจจะมีความไม่กล้า มีความกลัวเกิดขึ้นในหัวใจ หากว่าเป็นรักทางไกลนะคะ เขารักคุณมากๆ แต่ว่าเขากลัว ว่าความรักที่เขาให้กับคุณไป คุณจะให้กลับคืนมาเหมือนกับที่เขารู้สึกหรือเปล่านะคะ พลังงานของตัวเขาเป็นคนที่รักใครรักจริง แต่ว่าพลังงานของคุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะคะ เข้าสังคมเก่งพูดเพราะ ใครเห็นใครก็ชอบ ใครเห็นใครก็หลงรักนั่นเอง พลังงานของเขาก็เลยเหมือนมีความกลัว ความกลัวที่เก็บไว้ในใจเราก็ไม่ได้บอกด้วยนะคะ ทั้ง7ดาบแล้วก็ The Moon เนาะ เป็นคนคิดเอง เครียดกังวลว้าวุ่นใจนะคะ เป็นอารมณ์ที่เครียดเองคิดเองอยู่คนเดียวนะคะ อาจจะเป็นการเครียดเกี่ยวกับเรื่องราวในอนาคตที่ยังไม่เกิด เป็นการเครียดล่วงหน้าก็ได้นะคะ เป็นความกลัวที่เกิดขึ้นล่วงหน้าก็ได้นะคะ เรามาดูว่าเขาต้องการอะไรจากคุณที่สุดในตอนนี้นะคะ คนคนนี้ต้องการอะไรจากคุณที่สุดนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณ เป็นคนที่คุณคบด้วยคุยด้วยในตอนนี้นะคะ เขาต้องการอะไรจากคุณที่สุด ความลังเล การตัดสินใจนะคะ การดูแลความอบอุ่นนะคะ หัวใจรักที่มั่นคง รักเดียวใจเดียว การปิดกั้น การซ่อน การเก็บอารมณ์ ความไม่เข้าใจ ความไม่ราบรื่นในความสัมพันธ์ ความแตกต่างระหว่างคุณกับเขานะคะ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ เหมือนว่าเขามีความไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่มั่นใจว่าความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ จะไปได้ไกลขนาดไหน พลังงานของคุณ คุณก็เป็นคนที่รักใครรักจริงอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่ชัดเจนจริงใจ แต่คนคนนี้อาจจะมีความกลัวนะคะ มีความว้าวุ่นกังวลใจอยู่ในตัวเอง มีความไม่มั่นใจในตัวเองพอสมควรนะคะ ตัวเขาเขารู้ดีว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เพียงแต่ว่าเขาไม่มั่นใจว่าสิ่งที่คุณรู้สึกกับเขา คุณจะรักเขาเหมือนที่เขารักคุณหรือเปล่านั่นเองนะคะ คุณอาจจะเป็นคน friendly นะคะ คุยดีกับทุกคน คนใกล้ตัวคนรอบตัวอาจจะชอบพูดคุยกับคุณก็ได้นะคะ ก็เลยทำให้เขาเหมือนมีความกลัว มีความไม่กล้า มีความว้าวุ่นกังวลใจอยู่ในตัวเองนะคะ ว่าคุณจะปันใจให้ใครไหม หรือว่าจะมีใครเข้ามาเป็นคู่แข่งในความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหรือเปล่า สิ่งที่เขาต้องการจากคุณที่สุดก็คือความรัก รักเขาคนเดียว รักเขาด้วยหัวใจที่แท้จริง อย่ามีอะไรที่ปกปิดซ่อนเร้นเขา อย่าลังเล อย่าสงสัยในความรักที่เขามีให้ แล้วก็อย่าลังเลสงสัยในความรู้สึกของตัวคุณเองที่จะให้กับเขา อยากได้ความชัดเจน ไม่อยากได้ความคลุมเครือ แม้จะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ อยากพูดคุย อยากให้เปิดใจ อยากให้เปิดเผยนะคะ อย่ามีความลับอะไรต่อกัน แล้วก็อย่าลังเล อย่าสงสัยในความสัมพันธ์นะคะ อยากให้คุณรักเขาแค่คนเดียวนั่นเองนะคะ สิ่งที่เขาต้องการจากคุณที่สุดก็คือความรัก ความชัดเจนนะคะ แล้วก็ให้เขาเป็นหนึ่งเดียวในหัวใจของคุณนั่นเองนะคะ